สวัสดีครับวันนี้ผมดินจาก Prodrive นะครับวันนี้จะพามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยางนะครับซึ่งที่ร้าน Prodrive จริงๆแล้วก็ทำยางหลายๆตัวเลยนะครับซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ ตัวนี้เป็นยาง Continental รุ่น Conti Seal นะครับซึ่งมียางพิเศษที่เคลือบด้านในของยางนะครับสามารถป้องกันพวกตะปูอะไรต่างๆได้ที่มีความกว้างไม่เกิน5มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็คือข้อดีของมันเทียบกับยาง run flat เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ยาง run flat นะครับยาง run flat เนี่ยเขาเรียนรู้กันก็คือมันจะมียางชั้นในเหมือนกันแต่ว่า ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความแข็งกระด้างนะครับโดย Conti Seal เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ทำให้เป็นการเคลือบภายในยางเท่านั้นนะครับไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนพวกยาง run flat ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของทาง Continental นะครับชุดนี้นะครับลูกค้าเป็น Benz GLC ก็ถึงระยะในการเปลี่ยนยางพอดีก็เราเช็คแล้วก็มียางตัวนี้ก็เลยลองนำเสนอลูกค้าครับว่ามันป้องกันเรื่องตะปูได้ด้วยก็เลยลูกค้าก็เลยเลือกตัวนี้นะครับซึ่งโดยปกติร้านเราก็มีจำหน่ายทุกยี่ห้อครับทั้ง Pirelli Michelin Toyo หลากหลายยี่ห้อเลยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับโดยด้านในนะครับถ้าสังเกตนะครับข้างในจะมียางเหนียวๆเราสามารถแตะได้เลยมันจะเหนียวๆมือซึ่งเวลาตะปูเนี่ยขนาดไม่เกิน5มิลนะครับทะลุเข้ามาเนี่ยแล้วเราดึงตะปูออกเนี่ยตัวยางเนี่ยมันจะกลับไปเคลือบปิดรูเข้าไปครับทำให้ยางไม่เกิดรอยรั่ว สำหรับท่านที่ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์นะครับสามารถติดต่อทีมงานเราได้เลยยางเนี่ยเนื่องจากมันมีการใช้งานหลากหลายประเภทนะครับเกี่ยวกับรถแต่ละแบบด้วยรถเก๋งรถใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องความเงียบความดังความสปอร์ตการรีดน้ำได้ดีวิ่งบนถนนแห้งได้ดีเนี่ยก็จะมีการแบ่งหลายๆรูปแบบนะสามารถสอบถามเราจะมีทีมงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องยางที่เหมาะสมเกี่ยวกับรถของท่านนะครับสามารถติดต่อทีมงานของเราได้เลยผ่านทาง LINE Official นะครับ @prodrive นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม